สำนักข่าวย่องตอด ภูมิใจเสนอ ขอคุยด้วยคน
รัฐขอโทษนะ ผมไม่ให้สัมภาษณ์ ผมไม่ให้สัมภาษณ์ เพราะว่าไม่เป็นธรรมกับผมหลายเรื่องครับ
สวัสดีครับผมวันนี้สำนักข่าวย่องตอดจะพาไปตอดสำนักข่าวหัวเขียว สำนักข่าวหัวเขียวก็คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเอง กรณีนี้ล่าสุดมีวิวาทะ รมชมหาดไทยหมาดหมาดป้ายแดง ท่านชาดาไทยเศรษฐ์ นักการเมืองกับสื่อมวลชนนี่ก็มีปัญหาที่กระทบกระทั่งกันเนาะมันเป็นสิ่งที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีเรื่องราวที่กระทบกระทั่งกัน แต่บางครั้งสื่อมวลชนนะครับก็ไม่มีจรรยาบรรณ หลายหลายสำนักบางทีก็มุ่งแต่จะขายข่าว นะ มุ่งแต่จะเรียกเรตติ้ง บางทีเนี่ยโหพาดหัวข่าวนี่ หวาดเสียว ตื่นเต้น แต่พอดูไปอ้าวไม่มีอะไรในกอไผ่ก็มีนะแบบนี้ก็มี นะครับ พูดถึงเรื่องของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่ตั้งแต่ผมอ่านออกเขียนได้และก็ จำความมาเนี่ย ผมว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นหนังสือพิมพ์อีกฉบับหนึ่งที่มีลีลาการพาดหัวข่าวที่ เรียกว่า หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย อุปนิสัย แบบดั้งเดิม ยังไงก็อย่างนั้น <laughs> ไม่มีไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีเปลี่ยนสำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เดี๋ยวเราลองไปดูครับ ว่าตัวอย่าง เป็นอย่างไรบ้างการพาดหัวข่าว อ่านี่ยกตัวอย่างครับ โดนเปิดซิงอายุหกสิบสอง มิตซูโอะ แฉสีกาแอนคนแรก ยืนยันเป็นความรักแท้จริงไม่เคยเสีย virgin มาก่อน แถมหอมแก้มโชว์ออกทีวีอันแน่ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ท่านอาจารย์มิตซูโอะเนี่ย ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนี่ท่านจะ ปลาบปลื้มและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้นำเสนอและพาดหัวข่าว ในทำนองนี้นะครับเปิดซิงอายุหกสิบสองนี่นะนะครับอ่า ก็ ดูนะครับท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง อันนี้เป็นข่าวเก่าครับข่าวเก่าโอ้น่าน่าจะสิบกว่าปีแล้วแหละมั้งหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับก็คือ คนญี่ปุ่นนะครับคือมาบวช ในพระพุทธศาสนาเป็นพระอาจารย์มิตซูโอะ นี่แหละ นะครับก็คนไทยเคารพนับนับถือนะครับคนไทยเคารพนับถือว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อ่าและก็ เป็นพี่เอ่อเป็นที่เลื่อมใสนะครับเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน แล้วอยู่มาวันดีคืนดีก็มี ข่าวนะครับขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์ว่าท่านลาสิกขานะเพราะไปพบความรักแน่นะครับ แต่ก็ท่านอาจารย์มิตซูโอะนี่ก็ดีนะครับดีตรงที่ว่า ไม่ได้ ไปใช้วิชาเสกเด็กเข้าท้องนะครับเสกเด็กเข้าท้องเหมือนอย่างยันตระ สมียันตระ สมีนิกรสมีเจี๊ยบหรืออีกหลายๆสมี นะครับท่านก็ลาบอกว่าพบรักแล้วก็ลาสิกขาไปเป็นฆราวาส พร้อมกับ เขาบอกว่าเปิดซิงอายุหกสิบสองท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดกับลีลาการพาด หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ แสดงความคิดเห็นกันได้ อย่างสุภาพ ก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพชนนะครับ ขอสนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรสกัดสวัสดี ยาสีฟันดีๆของผู้ที่ฉลาดใช้ ขนาดสองร้อยกรัมหลอดใหญ่เกือบเท่าแขน ใช้เกือบปีดีและถูกสนใจสั่งซื้อกดตะกร้า